แมท ภีรนีย์เคลื่อนไหวล่าสุดทำสิ่งนี้ หลังโพสต์ปริศนาตัดพ้อความรัก เป็นอีกหนึ่งนักแสดงสาวชื่อดังแถวหน้าของเมืองไทย อย่างแมท ภีรนีย์ คงไทย แม้ว่าช่วงนี้เราจะไม่ค่อยได้เห็นผลงานละครแบบแต่ก่อนทำแฟนคลับหลายคนบอกคิดถึงฝีมือการแสดง ให้กลับมารับละครเร็วๆ แต่เธอก็ยังมีผลงานด้านอื่นในวงการบันเทิง และเคลื่อนไหวโซเชียลให้แฟนคลับได้หายคิดถึงกันอยู่บ่อยครั้งอย่างก่อนหน้านี้เป็นที่ฮือฮามากๆ เมื่อสาวแมทโพสต์ปริศนา โพสต์ IG Story กับข้อความเศร้าๆ คนไม่สวยก็ต้องทานข้าวคนเดียว คนไม่สวยก็ต้องมาคุมงานเอง เหนื่อยหน่อยนะ แชร์ข้อความจากหนังสือเล่มหนึ่งที่เขียนไว้ว่า สัญญาณแห่งการจากลา แล้วแต่เลย คือคำที่น่ากลัวที่สุด เป็นคำพูดที่บ่งบอกว่าความสัมพันธ์กำลังจะจบลง เพราะไม่ใส่ใจอีกต่อไปแล้ว ล่าสุดสาวแมทเคลื่อนไหวอีกครั้ง โพสต์ภาพตัวเองผ่านอินสตาแกรม แมทภีรนีย์ เป็นภาพที่เธอได้ไปไหว้พระทำบุญ พร้อมข้อความระบุว่า สาธุเช้านี้ค่ะ ท่ามกลางเพื่อนพี่น้องในวงการบันเทิง และแฟนคลับ ร่วมอนุโมทนาบุญสาธุสำหรับเรื่องโพสต์ปริศนา รอสาวแมทมาชี้แจงนะคะ ขอขอบคุณแหล่งข่าวจากที่นี่ .com ค่ะ